สวัสดีค่ะ พวงมาลัยวันแม่ง่ายๆของเราวันนี้นะคะ ใช้งบเพียงแค่ 80 บาทค่ะ ได้ทั้งชุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากการทำตัวพวงก่อนค่ะ ตัวพวงนะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นเบอร์2ค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์2นำไปแบ่งครึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นที่แบ่งริบบิ้นนะคะ ใครอยากได้ที่แบ่งริบบิ้นก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ เราก็สอดเข้าไปแบบนี้เลย เพราะเราจะใช้ถักตะขาบนะคะ ตะขาบของเราก็จะเป็นเบอร์2แบ่งครึ่ง ที่แบ่งริบบิ้นดีมากเลยนะคะ อันตัวนี้แบ่งได้ทีละหลายเส้นเลยค่ะ ตัดความยาวริบบิ้นเท่าที่แจ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วทีนี้พับทบนี่ค่ะ นี่คือกึ่งกลางของเส้น เราจะเริ่มขึ้นหัวตะขาบจากกึ่งกลางของเส้นนะคะ ตะขาบ1ตัวใช้ริบบิ้น2เส้นค่ะ แบบนี้เอามาประกบกัน แล้วก็ไขว้มาแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็สอดด้านขวาเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ดึงค่ะ ด้านซ้ายสอดกลับขึ้นมา แบบนี้เราก็จะได้ตะขาบแล้วค่ะ1ตัว ทีนี้ทำให้ครบนะคะ ทั้ง5ตัวเลย วิธีการถักก็คือจับตัวที่2ค่ะ มาวางทับกับตัวที่1 วางทับลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จับเส้นตรงนี้สอดเข้าไปในรู สอดแบบนี้ค่ะ ใช้มือกดนะคะ กดไว้แล้วก็ดึง จับตัวที่3ค่ะ วางทับตัวที่2 จับเส้นนี้สอดเข้าไปค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ ตัวที่4ทับตัวที่3 แล้วก็สอดแล้วก็ดึงค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่5 วางทับแบบเดิมค่ะ พอสุดแล้วให้จับตัวที่1นะคะ มาวางทับตัวที่5นะคะ ดูช้าๆนะ ตัวที่1วางทับตัวที่5แบบนี้ แล้วจับเส้นทางด้านขวาของตัวที่5นั่นแหละค่ะ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ ทีนี้ให้ถักกลับนะคะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะ สอดขึ้นไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึง สอดไล่ไปเลยนะคะ เราต้องคอยใช้นิ้วกดแล้วก็สอดนิ้วประคองนะคะ ตัวตะขาบของเราจะได้ แน่นๆนิดนึงนะ พอเราสอดครบหมดแล้วทีนี้เราก็จะสอดกลับค่ะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับสอดขึ้นไปแบบนี้ การถักตะขาบค่ะจะเป็นการสอดกลับไปกลับมานะคะ สอดวนไปแบบนี้เลยค่ะ พอเราวนทางนี้เสร็จแล้วจนครบ เราก็ถักวนกลับค่ะ อาจจะดูงงๆในช่วงแรกนะคะ แต่พอเราทำไปสัก1ชั้น2ชั้นเราก็เริ่มจะ เข้าใจแล้วค่ะ เริ่มจะชินมือแล้วเนาะ ให้ถักแบบนี้จนสุดความยาวของริบบิ้นเลยนะคะ เราต้องค่อยๆสอดแล้วใจเย็นๆนิดนึงนะ ให้สอดกลับไปกลับมาค่ะ สอดขึ้นไป งานที่ได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอสุดริบบิ้นแล้ว งานที่ได้เป็นแบบนี้เลย ก็คือถักขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ วิธีเก็บงานก็คือดึงริบบิ้นออกเลย ดึงออกหมดแล้วก็ตัดเลยค่ะ ไม่ต้องตัดชิดนะคะ ให้เหลือไปปลายไว้นิดนึง ส่วนด้านล่างตัดแบบชิดเลยค่ะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะตรงนี้ เสร็จแล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้นมาค่ะ เราจะใช้เทปใสค่ะ พัน ติดพันลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะ เหลือไว้นิดนึงค่ะ ไม่ต้องตัดออกหมดนะ แล้วเราก็จะนำตัวที่เราพัน สอดเข้าไปกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย ติดประมาณนี้นะคะ ให้ยิงกาวลงไปด้านนี้ แล้วก็ใช้อีกฝั่งหนึ่งสอดเข้าไปเลยค่ะ ดูตัวตะขาบให้เขาตรงกันนะคะ สอดเข้าไปเลย ได้แบบนี้แล้วก็จัดระเบียบนิดนึงให้ตัวพวงเขากลมสวยค่ะ เท่านี้ก็ตัวพวงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำในส่วนของดอกอุบะกันนะคะ ใช้เป็นริบบิ้นสีฟ้าเนาะ วิธีการพับกลีบก็คือพับแบบนี้เลย ด้านหลังก็ไขว้กันนะคะ แล้วก็เย็บเลย เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ พับลงมาด้านหน้า พับไขว้ไปด้านหลัง จับพลิกแล้วก็กระพุ้งไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำในส่วนของตัวยอดก่อน ยอดของดอก ม้วนแบบนี้เลยค่ะ ให้ใช้เทปใสนะคะ เทปใสติด เหลือช่องไว้ค่ะ อันนี้ไว้เสียบหลอดเข้าไป ใช้เทปใสติดตรงนี้ไปเลยค่ะ หยอดกาวลงไปตรงกลาง ใช้หลอดนะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้เลย 1ดอกนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด8กลีบค่ะ ชั้นแรกเราจะใช้3กลีบนะคะ ติดระดับประมาณนี้ เว้นยอดไว้นิดนึงค่ะ กลีบที่2ก็ติดสับวางกัน ชั้นแรกค่ะ3กลีบ ชั้นที่2นะคะ ติด5กลีบก็คือติดไล่ลงมาแบบนี้เลย ติดชิดๆกันนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ ดอกที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดเลย วิธีการร้อยดอกนะคะ ใช้เข็มเสียบไปด้านข้างของตัวดอกค่ะ สอดเข้าไปด้านข้างแบบนี้ ใช้ขั้วพลาสติกนะคะ อันนี้เป็นขั้วสำเร็จ ในชุดฝึกจะมีให้นะคะ ให้ยิงกาวไปที่ตรงโคนของดอกนิดนึง เพื่อที่จะให้ตัวงานเขาติดกันจะได้ไม่หลุดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ร้อยดอกรักได้เลยค่ะ เพื่อความสวยงามเราจะร้อยสลับกันกับลูกปัดนะคะ ในส่วนของอุบะนี้เราจะใช้ทั้งหมดก็คือ 6 เส้นนะคะ 6 เส้นจะมี 5 เส้นที่เราร้อยดอกรักเท่ากัน แล้วจะมี 1 เส้นที่ยาวกว่านะ 5 เส้นจะมีดอกรัก 3 ดอกนะคะ แล้วจะมี 1 เส้นที่ดอกรัก 5 ดอก จับเส้นที่ยาวกว่าค่ะ แล้วก็ จับเส้นที่สั้นมาวางขนานแบบนี้ ให้ตัวด้านบนเขาเท่ากันนะคะ ด้านล่างมันก็จะไล่ระดับแบบนี้พอดีสวยเลยนะคะ ให้จับแบบนี้เลยนะคะ พอได้ครบแล้วก็ให้มัดปมไปเลยค่ะ ม้วนมัดแบบนี้ไปเลยนะคะ อันนี้จะมัดยากนิดนึงเนาะ เพราะว่าติดกล้องนะคะ นี้เราไปมัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ร้อยเชือกค่ะ ใช้เข็มนะคะ เสียบลงไปตรง หัวเชือกเลย เข็มตรงนี้ค่ะ เสียบเข้าไปตรงหัวเชือกตรงนี้ มัดปมไว้ เราก็ จะได้เชือกยาวๆแบบนี้เนาะ เสียบเข้าไปด้านล่างค่ะ เสียบเข้าไปด้านล่างตรงนี้ เพื่อให้มาโผล่ตรงกลางนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เราก็ร้อยเก็บแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้มัดปมได้ ตัวงานของเราจะได้ไม่หลุดนะคะ หลายๆชั้นเลยก็ได้ ตรงนี้เราจะใช้ดอกอุบะ เอ้ย ดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบ มาติดทับนะคะ จะไม่มีปัญหา เรื่องการเห็นได้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำดอกกุหลาบติดพวงมาลัยกันนะคะ ดอกกุหลาบงานจริงที่เราใช้ เราจะใช้เป็นริบบิ้นเบอร์2แบ่งครึ่งนะคะ นี่คือริบบิ้นเบอร์2นำมาแบ่งครึ่งนะคะ จะได้เส้นเล็กๆแบบนี้ ให้นำเส้นเล็กๆนี้มาทำเป็นดอกกุหลาบนะคะ แต่ว่าเราจะทำให้ดูโดยใช้ริบบิ้นเบอร์2เลย เพราะว่าถ้าทำเบอร์เล็กนะคะ มันจะมองไม่ชัดเนาะ แต่งานจริงใช้เส้นเล็กนะคะ เราสาธิตเส้นใหญ่ให้ดูจะได้มองกันชัดๆนะคะ ใช้4เส้นค่ะทั้งหมด พับทบลงมานิดนึงนะคะ เราจะทำเป็นฐานกันค่ะ จับเส้นที่1แบบนี้ให้เส้นสั้นอยู่ด้านหลังนะคะ เส้นที่2ครอบไปแบบนี้ เส้นที่3สอดทับไปตรงนี้เลยนะคะ เส้นสุดท้าย สอดด้านข้างตรงนี้ค่ะ สอดด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ดึง2เส้นข้างล่างนะคะ ขึ้นมา แบบนี้ค่ะ เป็นการทำฐานสีนะคะ ทำฐานสีเหมือนเหรียญโปรยทานเลย เสร็จแล้วก็พับขึ้นไปค่ะ พับเส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 เส้นสุดท้ายสอดเก็บนะคะ สอดทับลงมาแบบนี้ ทั้ง2เส้นเลยค่ะ ทั้งเส้นยาวเส้นสั้นเนาะ ได้แบบนี้แล้วให้พลิกกลับค่ะ พลิกกลับขึ้นมา เริ่มจากเส้นด้านบนก่อนนะคะ ม้วนไปด้านหลัง1ครั้ง ดูใหม่นะคะ ม้วนด้านหลัง1ครั้ง แล้วก็2ครั้ง แบบนี้แล้วก็สอดค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ประคองกลีบกันนิดนึง ม้วนไปด้านหลัง2ครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอด ทำแบบนี้จนครบทั้ง4เส้นเลยนะคะเมื่อเราได้ครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการม้วนเกสรดอกนะคะ จับเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ วางทับกันไปแบบนี้ วางทับจนครบ4เส้นเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็จับม้วนเลยค่ะ ใช้นิ้วประคองกดลงมาแบบนี้นะคะ ประคองตัวกลีบเขานิดนึง แล้วก็ม้วนเลยค่ะ ได้เกสรแล้วต่อไปก็ทำเป็นกลีบค่ะ ม้วนริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็สอดค่ะ ทำแบบนี้จนครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เมื่อทำได้ทั้งหมดครบ4เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำชั้นที่2กันค่ะ จับเส้นด้านบนนะคะ พับลงมาอ้อมตรงนี้ แล้วก็มาสอดช่องที่2ตรงนี้นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำจนครบทั้งหมดทั้ง4เส้นเลย พอได้ครบทั้งหมดแล้ว เราก็พลิกกลับได้เลยค่ะ แล้วก็ตัดริบบิ้นส่วนที่เหลือตรงนี้ทิ้งไปได้เลย เราสาธิตเป็นดอกใหญ่นะ เวลาติดงานจริงใช้ดอกเล็กนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาประกอบพวงกันค่ะ ดอกเล็กที่เราใช้นะคะ ดอกกุหลาบเล็กก็จะมีทั้งหมด4ดอกนะคะ จะมีดอกกุหลาบแล้วก็จะมีใบนะคะ ใบให้ตัดก้านตรงนี้ออก ใช้ทั้งหมด4ใบนะคะ แล้วก็จะมีดอกข้าวฟ่างสีฟ้าแบบนี้ เราจะเริ่มติดจากดอกข้าวฟ่างตรงนี้ก่อนนะคะ ติดซ้ายขวาแบบนี้ ให้ยิงกาวลงไปที่ตัวดอกได้เลยค่ะ ยิงกาวลงไปตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ติดค่ะ ดูระยะด้วยนะคะ ให้เขาอยู่ตรงกลางนะ ให้ระยะทั้งด้านซ้ายด้านขวาเท่ากันนะคะ ต่อไปก็ติดใบค่ะ ติดด้านล่าง2นะคะ ตรงนี้จะเป็นการติดทับรอยของด้ายด้วยนะคะ ตรงนี้ติดด้านบนไปอีก2กลีบค่ะ ให้ดูระยะนะคะ บางคนว่าถ้าไม่ชอบใบเยอะก็ติดน้อยๆได้นะคะ ถ้าใครชอบเยอะๆก็สามารถเพิ่มได้ ติดลงไปแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็นำตัวดอกมาติดได้เลย ใช้ดอกแรกเป็นกึ่งกลางนะ ดอกแรกให้ติด ตรงกลางเลยนะคะ ดอกต่อไปก็ติดด้านบนตรงนี้ค่ะ ที่เหลือนะคะก็ติดด้านซ้ายด้านขวา ทั้งสองฝั่งนะคะ ติดลงไปได้เลยค่ะ ถ้าเราใช้ตัวดอกกุหลาบขนาดเท่านี้นะคะ ตัวพวงมาลัยของเราจะดูกลมกลืนนะคะ ถ้าเราไปใช้ดอกใหญ่มันจะดูแบบ ดอกกุหลาบใหญ่แล้วตัวพวงเล็กมันจะไม่ค่อยสมดุลกันนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นดอกเล็กนะ เพียงเท่านี้พวงมาลัยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถเพิ่มได้ลดได้นะคะ ของจำนวนดอกเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์ติชมได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ